สวัสดีค่ะนี่นะคะจากช่องนินนิน in Myanmar นินินเชียงตุงค่ะวันนี้นะคะนี่จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการเดินทางไปประเทศไทยต้องเตรียมตัวอะไรต้องเตรียมเอกสารอะไรยังไงบ้างนะคะเพราะว่ามีน้องๆไทยใหญ่หลายๆท่านมาก มีประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง คนน่ะที่ตอนแรก message มาถามนี้นะคะบางคนก็โทรมาโดยตรงเลยไปได้เบอร์มาจากไหนเขาบอกได้เบอร์มาจากเพจขายของนะคะโอเคเนาะก็เดี๋ยวนี้จะมาทำคลิปนะคะแล้วก็มีพี่ๆอีกหลายๆท่านนะคะที่คอมเมนต์ใต้คลิปของนี้นะคะซึ่งนี้ได้เข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่เป็นกำลังใจแล้วก็เวลานี้ให้ข้อมูลผิดตรงไหนนี่พูดผิดตรงไหนก็ที่ช่วยติติงและทักมาเนาะทำให้นี้ได้เปลี่ยนนะได้นำไปปรับเปลี่ยนแล้วก็อีกอันนึงก็คือนี้ได้ข้อมูลใหม่ๆเพิ่มนั่นเองขอบคุณมากเลยนะเพียงแต่ว่านี้ไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปตอบเท่านั้นเองนี้ได้ list คำถามนะคะมาในนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนี้จะมาตอบคำถามด้วยนะคะอ่ะตอบคำถามก่อนละกันเนาะ <laughs> คำถามแรกนะคะถามว่าอ้าวประเทศพม่าปิดไม่ใช่หรอเข้ามาเมืองไทยทางไหนนะคะก็คือประเทศพม่าปิดประเทศช่วงโควิดหนักๆเนาะแล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงที่การเมืองวุ่นวายหนักมากนะคะหลังจากนั้นก็คือเปิดปกติเราสามารถเดินทางไปประเทศอื่นๆได้ปกติค่ะ อ่ะอีกคำถามหนึ่งนะคะจากเชียงตุงไปย่างกุ้งไกลมากเพราะดูจาก Google Map ทำไมไม่เดินทางข้ามมาทางเชียงรายแล้วนั่งเครื่องจากเชียงรายไปกรุงเทพล่ะ ก็คือ ประเทศเราเปิดก็จริงเปิดเฉพาะทางสายการบินเท่านั้นส่วนด่านที่อยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนไม่ว่าจะเป็นด่านแม่สายด่านเมียวดีหรือด่านทางกสองละนองนะคะก็คือปิดหมดเลยปิดทุกด่านนะคะอนุญาตเฉพาะรถขนส่ง ที่เกี่ยวกับอุปโภคบริโภคเท่านั้นเองที่สามารถข้ามผ่านได้คนยังไม่อนุญาตให้ข้ามผ่านทางแนวตะเข็บชายแดนค่ะถ้าเราจะไปประเทศอื่นนะคะเราก็ต้องไปขึ้นเครื่องที่ย่างกุ้งหรือไม่ก็มันตะเลเท่านั้นค่ะ ทำไมไม่นั่งเครื่องบินจากเชียงตุงเข้ามาไทยเลยล่ะก็คือเมืองเชียงตุงของเราเนี่ยมีสนามบินก็จริงแต่เป็นสนามบินเล็กๆที่บินภายในประเทศเท่านั้นค่ะไม่ใช่สนามบินนานาชาติถ้าเราจะบินไปประเทศอื่นนะคะเราก็ต้องไปนั่งเครื่องที่สนามบินนานาชาติกรุงย่างกุ้งหรือไม่ก็มันดาเลและเนปิตอแต่ตอนนี้เนปิตอน่าจะยังไม่เปิดนะคะเปิดแค่สองที่ก็คือย่างกุ้งกับมันดาเลค่ะ แล้วจากเชียงตุงไปย่างกุ้งนั่งเครื่องไปได้ไหมนั่งได้ค่ะเครื่องจาก เชียงตุงไปย่างกุ้งเนี่ยอาทิตย์หนึ่งมีสามวันนะคะก็สามารถนั่งไปได้นะคะก็แค่ชั่วโมงเดียวเองก็ถึงแล้วนะคะแต่ที่นี้กับนินนินเลือกที่จะขับรถไปเองเพราะว่าแม่เฒ่านะคะอยากจะไปแวะถ้ำปินตยะแล้วก็อยากจะไปไหว้พระหลายที่มากนะคะที่ยังไม่เคยไปเนาะก็เลยตัดสินใจขับรถไปกันสามคนย่าหลานและช่วงที่เราขับรถไปเนี่ยคือน้ำมันยังไม่แพงเท่านี้ไงคะก็เลยโอเคเนาะพอเทียบกับค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับย่างกุ้งเชียงตุงมันก็พอๆกันนะคะ ประทับใจเมืองไทยไหมคือต้องบอกว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นบ้านหลังที่สามของเราคือปกตินี่จะอยู่ย่างกุ้งใช่ไหมคะบ้านหลังที่สองของนี้ก็คือเชียงตุงและบ้านหลังที่สามของนี้ก็คือเมืองไทยประเทศไทยกรุงเทพเลยนะชอบเนาะอาหารการกินถ้าตามสตรีทฟู้ดก็คือถ้าเทียบกับย่างกุ้งก็ค่อนข้างสะอาดนะค่อนข้างสะอาดแล้วก็อร่อยด้วยอีกอย่างไม่ไม่แพงมากนะคะก็โอเคเนาะ ชอบอะไรของประเทศไทยมากที่สุด ส่วนตัวนะคะนี่ชอบขนมหวานมากขนมหวานที่เอ่อเป็นอย่างฟักทองบวชหรือไออะไรนะสาคูหรือที่เป็นขนมหวานขนมถ้วยอะไรเงี้ยค่ะเอ่อฝอยทองอย่างเงี้ยนี่จะชอบมากเพราะว่าที่ย่างกุ้งทำขนมหวานเป็นก็จริงแต่ว่าเขาจะขี้เหนียวเครื่องนิดหน่อยกะทิก็ใส่นิดเดียวอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้ำตาลก็ใส่นิดเดียวแล้วไปใช้แบบหัวน้ำตาลแทนมันก็เลยแบบไม่อร่อยนะแล้วนี่ก็ไปซื้อนะไปซื้อเครื่องมาแล้วก็แบบมาทำตามที่เขาสอนใน YouTube อะแต่เอาตรงๆนะแบบ ไม่อร่อย <laughs> หรือว่านี่ไม่มีฝีมือในการทำอาหารหรือเปล่าไม่รู้นะคะสิ่งที่ชอบที่สุดในประเทศไทยก็คืออาหารค่ะขนมหวานค่ะของนี้นะโดยส่วนตัวนะหลายๆคนอาจจะชอบแบบสถานที่ท่องเที่ยวหรืออะไรก็ชอบหมดแหละแต่ที่ชอบที่สุดนะคะก็คือขนมหวานค่ะ สรุปค่าใช้จ่ายในการเดินทางทริปนี้ให้หน่อยได้ไหมครับเออสรุปไม่ได้ <laughs> เพราะอะไรก็คือนี่แค่จ่ายค่าตั๋วเครื่องบินนะคะจากย่างกุ้งไปกรุงเทพเท่านั้นเนาะนี่จ่ายค่าตั๋วเครื่องบินของนี้ของนินนินแล้วก็ของแม่เท่านะคะสามคนคนละหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดดอลลาร์ไปกลับ รวมทั้งน้ำหนักไปกลับเรียบร้อยแล้วยี่สิบกิโลค่ะคนละหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดดอลลาร์ค่ะส่วนพอไปถึงที่กรุงเทพนะคะไม่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนไปกินอะไรค่ะโรงแรมค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆก็คือคุณอาออกหมดเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณหลายท่านมากเลยนะคะที่คอมเมนต์มาบอกว่าร้านอาหารตรงไหนอร่อยนะคะสถานที่ท่องเที่ยวที่ใกล้ๆที่พักมีอะไรบ้างนะคะไปรอบนี้เนี่ยคือนี่นี่ไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่านี้ไปเรียน สัมมนาเขาเรียกอะไรไปเรียนคอร์สกับคุณครูคนนั้นคุณครูคนนี้ด้วยเนาะก็เลยไม่ได้เที่ยวเต็มที่สักเท่าไหร่เดี๋ยว จะไปอีกรอบหนึ่งนะคะจะไปตามที่พี่ๆหลายท่านคอมเมนต์ว่าร้านตรงไหนอะไรยังไงจะไป เที่ยวไปกินให้เต็มที่เลยเนาะอีกรอบหนึ่งนะคะอ่ะอีกคำถามหนึ่งนะคะในช่อง TikTok ติดตามช่อง TikTok นี้ด้วยขอบคุณมากค่ะ เห็นใช้ไมโครโฟนด้วยทำไมไม่นำมาใช้ในคลิป YouTube ด้วยล่ะก็คือเพิ่งซื้อมานะคะยังยังไม่ได้นำไปใช้ในคลิปไหนเลยเนาะในคลิปนี้ใช้แล้วนะคะเพราะว่ามีพี่ๆหลายๆท่านที่ติเข้ามาทักเข้ามาว่าคลิปของเราอะเสียงเบาไปแล้วก็เวลาเดินถ่ายอะกล้องสั่นมากนะคะทำให้ดูแล้วตาลายนะคะซึ่งนี่ก็ถือว่าคำติคำทักคำชมเหล่านี้เนี่ยติเพราะความหวังดีเพื่อที่จะให้เราปรับแล้วก็พัฒนาเปลี่ยนให้ดีขึ้นนะคะนี่ก็เลยตัดสินใจนะคะ ที่ไปเมืองไทยรอบนี้เนี่ยก็ไปตัดสินใจกัดฟัน <laughs> แล้วก็ไปเดินหาซื้อไมโครโฟนไร้สายกับ ไม้กันสั่นมาเรียบร้อยแล้วนะคะตอนแรกๆคุณอาจะซื้อให้นะคะน้องสาวคุณพ่อที่เป็นทอมเนาะจะซื้อให้นี่ก็บอกก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจอย่างนี้เนาะเราก็เกรงใจเขานะคะเงินที่ไปซื้อไม้ไร้สายกับไม้กันสั่นมาก็คือมาจากนี่เลยนะคะเปิดคลาสสอนออนไลน์สอนภาษาไทยให้กับคนพม่าคนไทยใหญ่ค่ะก็เป็นครูสอนมาได้เดือนหนึ่งแล้วนะคะมีคอร์สอยู่ห้าคอร์สเนาะก็เลยทำให้ไม่ค่อยว่างไม่ค่อยมีเวลาว่างสักเท่าไหร่นั่นเองค่ะ แล้วก็ฝากติดตามช่อง TikTok ของนี้ด้วยนะคะมีอยู่สองช่องช่องที่หนึ่งก็คือเป็นช่องตลกจริงๆคือคืนนี้ชอบในด้านนี้นะคะก็จะเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่ที่เอ้ยนี่หรือเปล่า <laughs> อย่างเงี้ยเนาะนะคะก็เป็นพูดเป็นภาษาพม่านะคะส่วนอีกช่องหนึ่งนะคะเปิดเพื่อที่จะแบ่งปันภาษาไทยให้กับชาวพม่าชาวไทยใหญ่ต่างๆที่อยากเรียนภาษาไทยนะคะเดี๋ยวนี้จะเปิดอีกช่องหนึ่งนะคะ ช่องที่ถ่ายเกี่ยวกับวิถีชีวิตอาหารการกินการแต่งกายความเป็นอยู่ของ คน Myanmar นะคะแล้วก็จะพูดภาษาไทยฝากติดตามชมด้วยนะคะตอนนี้ยังไม่ได้เปิดช่องเดี๋ยวตอนเย็นนี้ไปเปิดเลยเนาะอ่ะโอเคนะคะ นี้ไปเมืองไทยรอบนี้นี้ไปแบบฟรีวีซ่าค่ะอยู่ที่เมืองไทยได้สิบสี่วันนะคะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างอย่างแรกเลยก็คือซื้อตั๋วเครื่องบินเวลาซื้อตั๋วเครื่องบินเนี่ยบอกกับคนขายด้วยนะคะให้บลินซ์เป็นตั๋วเอ่อเป็นกระดาษออกมาเนาะตั๋วเครื่องบินไปกลับนะคะอย่างที่สองตัวเราจะต้องมีใบฉีดวัคซีนที่เป็นภาษาพม่าครบแล้วสองเข็มนะคะแล้วก็ไปที่ร้านคอมพิวเตอร์นะคะในเชียงตุงไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่าเพราะของเนี้ยไปทำที่ย่างกุ้งเนาะก็คือไปให้เขาแปล ใบฉีดวัคซีนเป็นภาษาอังกฤษที่เรียกกันว่าโนทรีนะคะก็จะหมดประมาณ หนึ่งหมื่น จัต มีแค่สามอย่างนี้แล้วก็แค่พาสปอร์ตที่มีอายุไม่ต่ำกว่าหกเดือนนะคะหลังจากนั้นก็เดินทางไปที่มันตะเลก็ได้ย่างกุ้งก็ได้ถ้าเราซื้อตั๋วที่มันตะเลก็ไปที่มันตะเลถ้าเราซื้อตั๋วขึ้นเครื่องที่ย่างกุ้งก็ไปที่ย่างกุ้งนะคะตอนที่ไปเช็คอินคนก็จะค่อนข้างเยอะเนาะอ่ะเขาก็จะไม่ค่อยตรวจอะไรหรอกนะเขาก็จะให้ผ่านเลยแต่ถ้าพาสปอร์ตเล่มใหม่ที่ยังไม่เคยเดินทางไปประเทศไหนนะคะเขาก็จะถามว่ากลับวันไหนมี show money ไหมนะคะ show money รู้สึกจะสองร้อยดอลลาร์นะคะหรือไม่ก็ สองสามหมื่นบาทนี่แหละนี่ไม่แน่ใจนี่ไม่แน่ใจนะคะก็ติดตัวไปก็ถ้าเขาถามก็เปิดเอาเงินให้เขาดูก็จบนะคะหลังจากนั้นก็ขึ้นไปชั้นสองผ่านตมปั๊มนู่นนี่นั่นเรียบร้อยไม่ถามอะไรเลยแล้วเราก็ไปที่ gate ไปนั่งรอขึ้นเครื่องเลยค่ะพอไปถึงที่เมืองไทยนะคะเขาก็ตรวจคนเข้าเมืองเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เดินทางไปที่จุดหมายเราได้เลยเนาะสำหรับใครนะคะที่จะไปอยู่เมืองไทยนานกว่าสิบสี่วันหรืออยู่เกินสิบสี่วันอาจจะแบบอยู่เดือนสองเดือนอย่างเงี้ยต้องขอวีซ่านะคะการที่จะไปขอวีซ่าสองเดือนเนี่ยนะคะอย่างแรกเลยก็คือพาสปอร์ตเล่มจริงกับ ใบก๊อปปี้นะคะอย่างที่สองก็คือบัตรประชาชนอันจริงกับก๊อปปี้อันที่สามก็คือสำเนาทะเบียนบ้านอันจริงกับใบก๊อปปี้นะคะอย่างที่สี่ก็คือรูปถ่ายของเราสองรูป สามจุดห้า เซนติเมตรคูณ สี่จุดสอง เซนติเมตรค่ะแล้วก็อย่างที่ห้าตั๋วเครื่องบินไปกลับนะคะก็คือขาไปเนี่ยจะต้องเป็นอันจริงเนาะส่วนขากลับเนี่ยเป็นใบ booking ก็ได้ใบจองก็ได้นะคะแล้วก็อีกอันนึงจะต้องมีสมุดบัญชีที่เปิดมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งปี ถ้าสมุดบัญชีเพิ่งเปิดได้หนึ่งเดือนสองเดือนอย่างเงี้ยอาจจะค่อนข้างขอวีซ่ายากนะคะแล้วก็ bank statement สามเดือนนะคะไปขอที่ธนาคารได้เนาะ bank statement สามเดือนนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือ hotel booking ใบจองโรงแรมหรือไม่ก็สัญญาเช่าห้องเช่าเป็นใบ copy ก็ได้นะคะแล้วก็อีกอันนึงนะคะถ้าเราไม่อยากเสียเวลาเราก็เข้าไปในเว็บไซต์ของสถานทูตไทยกรุงย่างกุ้งนะคะแล้วก็ไปดาวน์โหลดฟอร์มมาแล้วก็เรากรอกรอได้เลยพอไปถึงหน้าสถานทูตเราก็พอพอไปถึงหน้าสถานทูตถ้าเขาเปิดแล้วเราก็สามารถไปต่อแถวแล้วก็ยื่นได้เลยนะคะแต่ถ้าใครไม่ได้ดาวน์โหลดฟอร์มจากเว็บไซต์นะคะก็สามารถ ไปขอที่หน้าสถานทูตได้เราก็จะไปเสียเวลากรอกฟอร์มตรงนั้นอีกก็แล้วแต่นะคะท่านไหนสะดวกอะไรยังไงก็ได้เนาะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะคะถ้าคนไหนมีคำถามอะไรยังไงก็เขียนคอมเมนต์มาได้หรือถ้าข้อมูลของนี้ตกหล่นขาดตกบกพร่องอะไรยังไงก็นะคะคอมเมนต์ติชมแล้วก็เพิ่มเติมข้อมูลให้นี้ได้นี้จะไล่ นี้จะได้เอาไปปรับใช้แล้วส่วนตัวของนี้ก็จะได้ข้อมูลใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะสุดท้ายนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องนินิน in Myanmar นินินเชียงตุงนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปได้เรื่อยๆนั่นเองนะคะขอบคุณค่ะ อ่าอย่าลืมช่อง TikTok นะคะ เดี๋ยวเย็นนี้นี่จะไปเปิดเลยเนาะเกี่ยวกับวัฒนธรรมการเป็นอยู่อะไรต่างๆนะคะ ขอบคุณค่ะ